ชื่อว่าเป็นคนมีพระคุณ เพราะว่าทำอุปการะต่อคนทั้งทาย ควรที่หมายมโนน้อมบูชาอย่าประมาทอย่าปล่อยว่างลาถิ่มอย่าลืมแก้วยอดพระคุณนั่นเด้อ เฮานี่เกิดมาได้หลายปีเป็นประมาณคำลาเอ้ยอยู่ในโลกสงสารก่อกรรมทำสร้าง ลั่งเถือทำกรรมหายติดสุรากันซ่าการพนันโบกไผ่ตีบ้านผ่านเมือง ก่อแต่กรรมทำแต่เรื่องตีพอก่อเวร ทำเข็นหลวงลวงคำมั่นดาเจ้า ขั้นว่าสำนึกได้ขอขมาลาบาปพ่อแม่เปิดโอกาสให้อภัยเจ้าอยู่เสมอลูกเอ๋ย เพราะจังสันบุตรตาลาถือธรรมของความเป็นลูกจังสิถูกแบบเยี่ยงข้องเท่าแต่ปฐม จังสิได้ยกแว่นแก้ว หมู่ลูกเข้าแง่งนั่นเด้อลั่งเธอเห็นเงาแพงอยู่ในเงาแก้ว อันว่าแนวคนนี้มีธรรมเป็นแกนมีธรรมะคือจังมีแว่นแก้วแง่งใส่ส่องแง่ง โลกสิได้ส่องแกงขอบว่ามนุษย์มีธรรมคำลาเอ้ยคนสินำโลกาสิหงเฮืองไปนา ย้อนว่าฝูงหลานลาบุตรตาผู้เกิดใหม่ ประพฤติธรรมใบใดบ่มีใดเสียมข้อง ขั้นว่าพวกพี่น้องซุ่มหมู่ลูกหลุนหลานเป็นผู้มี คุณธรรมบ่ลืมข้องคุณเข้า โลกของเฮาภายหน้าที่โสภาเฮืองโหงขอให้โลกหลานหลา มาเอาแก้วแก่นพระธรรมนั่นเนอ ธรรมดาเครือกล้วยนั่นออกมาแล้วลำต้นกะเลาตายเกิดมาเป็นคนหายทำลายพ่อบิดา ฆ่าพ่อแม่ตาย จนหมดเกลี้ยงอันว่าอุปมานี่เป็นคดีควรหาบ คำที่เปรียบกล่าวไว้ควรเจ้าทำคะนิ่ง อันหนึ่งอย่าได้เป็นดังก่อไม้ไผ่เป็นขี แมนมีบุตรตาเป็นขีมากมีบ่บีแท้ เหตุให้เกิดเดือดร้อนก่อภัยบ่ยืนขีเกิดขึ้นก่อภัยมรณังบุตรตาเอ๋ยยาสุเป็นจังสี่ ขีก่อไม้จังให้ขาก่อภัยอุปมาเปรียบไว้ตัวเจ้าหำกะนิ่งเอาเด้อ อันหนึ่งอย่าได้เป็นโส อย่าได้เป็นขิงโสเสือทรพี่ขาพอ ห้อยทอห้อยพอแล้วส้นสู่พอคิงบ่ดีใด ก็ให้ลิงเบิ่งเน่เฮายืมจากเพิ่นคิดว่าเฮานี่เป็นหนี้ คิดว่าเฮามีดอกเบี้ยเฮาข้างเพิ่นหลายเพิ่นเลี้ยงใหญ่แล้วทำลายขาดาตีบ่ดีแล้ว ประพฤติดีแท้ๆควรให้สืบมูล ทำตัวให้ดีงามสมเป็นผู้คล้องมูลมั่งของพ่อแม่ ขอให้ลูกทำบุญหาบาทเพิ่นมรณาเมียน อันนี้เป็นดวงแก้วประจำใจลูกมิงอันนี้เป็นกิ่งแก้วแนวของใส่ข้อเถเด้อ ข้อใหญ่นั่นให้ตั้งโยในกตัญญูลูกเอ๋ยโหจักคุณมารดาวานลงถึงบิดาแก้ว เพิ่นนั่นเป็นแนวหน้าทำคุณมาก่อนพวกลูกหลานได้ใหญ่ย้อนสองเท่าเพิ่นทำเพียร ควรที่ย่อเอาไว้เหนือเสียนเหนือกระหม่อมคำลาเอ๋ยพ่อแม่พร้อมย่อให้ ย่อไว้เกตผมพ่อแม่พร้อมย่อให้ย่อไว้เกตผม บังคมไว้นึกถึงคนนั้น ทั้งเศร้าคำโลกเอ๋ยบุญคุณเพิ่นมีมากล้ำป่านป่ากวมดิน เฮานี่มีบุญหลายจังได้ใหญ่เป็นคนขอให้กุมารน้อยคะนิ่งถึงหนี้บุญเก่านั่นแน่เด้อ เฮานี่เป็นหนี้ เฮานี่เป็นหนี้พ่อหนี้แม่ไว้หลายตื้อติวโตนหนี้น้ำนมและข้าวป้อนหนี้เลือดในอกคำลาเอ้ย หนี้ทรัพย์สินมรดกเลือดอย่างในเนื้อ เป็นหนี้แพร่พ่มเสือกาสาผ่าพรหนี้น้ำนมและข้าวป้อน เป็นหนี้คาแอว บัดนี้เพิ่นได้เลี้ยงเจ้ามา ก่อนเกิดมาอย่าได้ลืมบุญคุณเพิ่นได้เททำไว้ ให้เฮาคิดเบิงได้เอากันแต่หัวที่เพิ่นอยากมีบุตรตาปรารถนาอยากเห็นเจ้า เพิ่น ได้เอากันซ่อนนอนนำมาเป็นครูเพิ่นคิดอยู่คู่มืออยากเห็นหน้าคู่คอย อยากเห็นลูกน้อยคอยเบิ่งกะนิ่งหาคำลาเอ๋ยเห็นแพ่งขวัญตาคอยมาขี้คอย พ่อแม่คอยเห็นหน้าบดตาตุกเศร้าคำเพื่อสิได้ลูกเต่าตาเจ้าจังว่าโกน ให้คิดเบิ่งแต่ต้นตั้งแต่เจ้าอยู่ในอุทรพ่อแม่ทนท่านทุกแทบท่วงทลายมน ยามสิยืนเงยก้มนอนลงกะแสนยากลำปากย้อนลูกน้อยในท้องดวงคัน คันว่าพ่อแม่นั่นก็ยากยิ่งคือเดียว ยามเมียมีครรภ์เฮ็ดหยังบ่มีได้ ผู้เป็นพ่อต้องเป็นคนหับใส่ทำงานส่วนซอยทุกตำตอกทุกตำต่อยค่อยสั่งซอยเมีย คันบ่หามาเกียกะบ่เศร้าทางเบาเป็นน้ำตัวของเจ้าในขั้นจำจอคำลาเอ้ย เป็นน้ำลูกอยู่ในท้องกระทำให้แม่หิว พอเป็นผู้หาบเหี่ยวขวดเคียเศร้าหา ย่านแต่ทางบุตรตาบ่ใหญ่ยืนมื่นบ่ม แม่กะส้มในท้องประคองขั้นปุ่งใหญ่สิไปใสมาใสแสนลำบากยากยิ่งเพี้ยนอุ่มกระปุงคน ก็หากพ่อแม่นั่นก็หากทุกข์มากล้น ย่ามแม่ถือผ้า ถึงเวลา ก็หากพ่อเจ้านั่นก็หากทุกข์มากล้นย่ามแม่ถือผ้า ถึงเวลาทำงานคำคืนกระถืนทอง ย่ามทำงานในห้องกะค่าเครื่องทองใหญ่ พอเฮ็ดต่างแม่ได้เอาใจสู่เพื่อแพง อันหนึ่งนั่นสิได้ออกลูกนั่นกระแสนทุกข์ทรมาน ทุกข์อยู่ในสงสารก็บ่ปานปุ่นได้แม่เจ้าก็ทนเจ็บ ให้ทรมานนำลูกโสว่าทุกข์บุตรหมอดเมียนที่ว่าข่อยขาดเขิน แม่นว่าแม่เจ้าวอนวอนเอิ่นออกขอให้ออกมาดี อย่าได้มีโพยไพ่ออกมาเสดอเท้า แม่เจ้าเศร้าแขนขึ้นบิดคิง ไขว่ควงแขนทวงห้อยอ่อยโอโอข้าง เก็บปวดหายข้างโยหนหวย เก็บห้นห้นห้วยห้วยปวงลงทางไต แม่เจ้าห้นเฮ่ห้องเจ็บเป็นห่าวใหญ่ๆสัวสิมุมออกได้จนมิ่งสมิงม่อน เพื่อว่าเจ้าอ่อนอ่อสิได้ มุมออกมาวีดเจ้ายังชีวิตทอใหญ่ยังหน่อย จนสวอยสวิ่งกันเก็บกายเกินอุบาทเอ็นใหญ่ขาดพ่อห้อยเอ็นน้อยขาดพ่อพัน บ่แม่นเก็บตอนนั้นยังเสียเลือดโลหิตเกียรติเสียชีวิตแทบตายหลายครั้ง เสียกำลังทางเนื้อเสียเอ็นขอบลูกอ่อน แสนสิเก็บแสบท้องกะโฮมท่อนเข้าใส่เดียว ขั้นว่าประสูติม่มแล้ว นอนแต่แค่ฝิงไฟจนว่าขาแขนลายโยกำกินห่อน นอนก็นอนกับหม้อกินก็กินกับหม้อหู้ข้อจนสิแตกพริกปลาแดกบ่ได้จำคะล่ำไว้สู่แนว ยามเมื่อออกมุมแล้วเพิ่นบ่ได้ปล่อยคือเป็ดพอเป็นคนหาเห็ดเครื่องกินยาต้ม จนเป็นลมลมหน้ามาหลังยังบ่อยู่บ่ว่าพอเป็นผู้ปะปล่อยถิ่มพอนั้นเป็นผู้แล่นตอนหาน้ำพำพื้น คำบ่ได้ยืนคืนบ่ได้ยั่งละเมียและลูกอ่อนพอหิวนอน ทุกเมื่อย่านคำลาบ่ใหญ่สูง กำฝ่ายพุ่นกำฝ่ายพี่พ่อแม่ทั้งสองเพิ่นประคองความทุกข์ทอกันเสมอหน้า แสนอดสาคล่ำด้วยของกินการยาทั้งปากกินแต่น้ำอ้อยทั้งท้องกระแสบช่วง ยังบ่ ทนทอนี่คุณเพิ่นมีหลายคำลาเอ้ยเมื่อสายใจออกมาแล้วยังบ่ไล่ที่ลืมหน่อย ออยเอาอุ้มกอดจังว่าขอกอดแม่แพงหายยิ่งก่อแพง ย่ามเจ้าขี่เพิ่นกะแกงย่ามเจ้าทายเพิ่นกะบายถูเพิ่นอีดูตนเฮากอมกวยอวยอู
อ้าวโทรศัพท์ อ้าวเดี๋ยว
ย่ามเฮาออแอให้สายใจเพิ่นกะกอม
ไว้
ย่ามขี่เหี่ยวใส่ผ้าอ้อมกะ กะย่อมล่างสวยสี แม่นว่าโลกสิตีตบหน้าพ่อแม่บ่หายดาตีน้ำหน้าน้ำตาตกทั้งหัวทั้งเก่าตนเจ้าบ่ว่าหยัง ให้คิดเบิ่งตั้งแต่แม่เป็นสาวไผมาเศร้าบ่ายนม บอกว่าเสียเงินห้อย บัดว่าลูกบุตรตาน้อยจับบ่ายเพิ่นบ่ว่า นมของเพิ่นมีราคาเพิ่นยังให้ลูกน้อยบ่ายเล่นบ่เป็นหยัง ขั้นเป็นจังสี่สิว่าเพิ่นบ่มีคุณสั่นบ่คิดเบิ่งข้าวหลังๆยังลงให้ถึงพื้น โลกอย่าเบือนไปนาเบือน โลกอย่าได้ลืมเบือนไปนาล่าหลังคือตูนให้คิดเบิ่งตั้งแต่ผลไผเลี้ยงจึงใหญ่มา ข้าเพิ่นเลี้ยงแต่น้อยอย่าปะ คุณบิดามารดาเกิ่งดินกวมฟ้า ขอให้บุตรตาลาบุตรีได้เลี้ยงเพิ
ดื่น่เบิดนึกว่านักข่าวมาแต่ชื่อ
นเพิ่นได้ ให้เฮาใหญ่แล้ว
<laughs> ค่อยตกจือค่อยเห็นกล้อง
ให้เฮาเลี้ยงเพิ่นตอบแทนนั่นเด้
ทางตัวอ๋อ
อ
ตกจือ สาธุ
จบแล้วล่ะ